นะครับผมต้องขอบอกว่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะเพราะว่าภายในงานเนี่ยมีอะไรหลายอย่างมากมาย ซึ่งอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูกันเองดีกว่านะครับผม
ใช่แล้วที่สำคัญนะคะ พี่อ๊อฟศุภณัฐนะคะ แล้วก็พี่เอิร์นเดอะสตาร์ก็ไปกับเราด้วยบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนเนี่ยมาดูกันเลยค่ะ
<laughs> ใช่เลย ใช่เลยครับผม ไปดูกัน
อ่ะ
สวัสดีครับก็ไม้นะครับในฐานะที่เป็นพิธีกรนะครับตัวแทนจากช่องแฟนทีวีนะครับตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเรามาอยู่กับพี่อ๊อฟแล้วก็พี่เอิร์นสตาร์นั่นเองนะครับผมต้องขอบอกนะครับว่า ถามนิดนึงครับพี่อ๊อฟครับ
ครับ
ตอนนี้ครับเราอยู่ในงานอะไรครับพี่อ๊อฟครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาร่วมกันนะครับเดินขบวนพาเหรดครับสำหรับงานประชุมสมาคมเคเบิลแห่งประเทศไทยครับ
ครับผม โอ้
มากันจากทั่วประเทศเลย
ประเทศเลยนะฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นเซเลบ
ครับผม
แล้วก็มาสร้างสีสันให้กับงานครับซึ่งมันเป็นเซอร์ไพรส์มากๆไม่มีใครรู้มาก่อนว่าเรามากันนะฮะแล้วนอกจากที่จะมีขบวนพาเหรดแล้วเนี่ยทางด้านหน้างานนะครับก็จะมีกิจกรรมจากช่องต่างๆของแกรมมี่
ใช่เลย ใช่เลย อ๋อ ครับผม ใช่เลย
มาให้เล่นเกมกันอย่างสนุกสนานเลยครับ
โอ้โหแล้วพี่เอิร์นครับพี่เอิร์นรู้สึกยังไงกับภาพบรรยากาศในวันนี้บ้างครับรู้สึกยังไงตื่นเต้นมากไหมฮะ
ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เรามีขบวนคาร์นิวัลด้วยนะคะแล้วก็มาสร้างสีสันให้กับงานในวันนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ มีหลาย ๆ ช่องของแกรมมี่นะคะ ก็พวกเราก็เป็นตัวแทนจากช่องแฟนทีวีด้วยนะคะ
ครับผมแน่นอน ครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะเห็นภาพต่างๆในงานนะคะ
ใช่เลยครับผม
เมื่อกี้นี้เดินผ่านหน้างานมี
ครับผม เดินผ่านหน้างาน
บูธกิจกรรมด้วยนะคะอย่างบูธของแฟนทีวีเมื่อกี้
ต้องยังไม่ได้เล่นกันเลย
ใช่ครับ
นี้มี
น่าเล่นมาก
ปาเป้าด้วย
ปลาเป้าโอ้โห
อ้าว โอ้โหนี่แสดงว่า ภาพบรรยากาศภายในงานครับเดี๋ยวพวกเราจะต้องเข้าไปริมรถสักพักนึงแล้วล่ะครับตอนนี้ก็อดใจรอสักครู่ตอนนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เป็น carnival อะไรนะ carnival ค่ะ
เป็นโชว์คาร์นิวัลนะครับผมโอ้โหดูมีสีสันมากเลยนะฮะ
ค่ะ นะคะว่าตากล้องเนี่ยจะซูมเป็นพิเศษเลยนะคะ
ครับ ซูมอะไรอย่าง
ซูมพี่ๆไงคะชุดเนี่ยมันสวยมากๆจริงๆอันนี้ต้องยอมรับนะคะ
โอเค
นอกจากจะมีพวกเราแล้วนะคะ ก็ยังมีท่านผู้ใหญ่นะคะ รวมถึงท่านผู้บริหารทุกๆท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ บรรยากาศภายในงานจะสนุกสนานแค่ไหนเนี่ยติดตามชมค่ะ
และตอนนี้นะคะเราทั้ง 5 คนนะคะ ก็เป็นตัวแทนจากช่องแฟนทีวีนะคะ เพื่อมาร่วมยินดี นะคะกับงานประชุมผู้ถือหุ้นนะคะของสมาคมเคเบิลแห่งประเทศไทยนั่นเองเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของศิลปินกันก่อนละกันนะคะเป็นยังไงบ้างคะเอิร์นวันนี้ได้มาร่วมงานในวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
นะคะก็รู้สึกดีใจเนาะเพราะว่าวันนี้เราก็มาสร้างสีสันนะคะให้กับงานด้วยว่าเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีแบบว่ามีทั้งขบวน carnival นะคะแล้วก็จากพี่ๆหลาย ๆ ช่องในแกรมมี่ด้วยนะคะต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารของเราก็มาด้วยนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆสมาคมเคเบิลทุกท่านเลยนะคะวันนี้
ค่ะแล้วอ๊อฟคะ
ครับก็วันนี้มีความรู้สึกว่าเราจะทำให้แฟนทีวีของเราเนี่ยมี ทำให้ทุกคนรู้จักอย่างแพร่หลายมากขึ้น เป็นที่ยอมรับนะครับ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะได้เป็นช่องที่อยู่เลขอันดับต้นๆนะครับ เราจะได้เจอกันบ่อยๆจะหาง่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะครับเราจะได้มาดูติดตามกันติดตามผลงานพวกเราด้วยนะครับ
และเราทั้ง 5 คนนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ วันนี้ถือได้ว่าเป็น big surprise เลยทีเดียวนะคะ ที่มาในวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับพี่ชายใหญ่ของเรานะคะ กับอาโกนะคะ รวมถึงพี่ตีด้วยนะคะ แล้วก็พี่โจธนาด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็เราทั้ง 5 คนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและค่ะสำหรับช่วงนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ